สำหรับวันนี้นะคะก็จะมานำเสนอในเรื่องของ การสร้างปฏิสัมพันธ์ระหว่าง คุณครูกับนักเรียนในขณะที่ มีการใช้ Google Meet ในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ทั้งนักเรียนทั้งคุณครูก็อาจจะเกิดความเครียดในการเรียนนะคะ หลังจากที่ใช้ Reactions for Google Meet ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ใน Google Meet เนี่ยนะคะก็ทำให้ บรรยากาศของการเรียนมันก็คลี่คลายดูสบายๆมีความเป็นกันเองกันมากขึ้น นักเรียนก็สามารถที่จะแสดงอารมณ์ความรู้สึกผ่านทางอีโมจิเข้าไปในหน้าจอได้ เมื่อมีข้อสงสัยก็สามารถที่จะ ยกมือ ถามได้ คุณครูก็สามารถที่จะมาตอบข้อมูลข้อสงสัยนักเรียนรายบุคคลได้ ให้ความสำคัญของนักเรียนแต่ละคนก็อาจจะ พินนักเรียนให้อยู่ที่หน้าจอเพื่อให้เขาได้มีการแสดงออกแล้วก็ได้มีการนำเสนอหรืออะไรต่างๆได้นะคะ แต่มีข้อ แนะนำไว้นะคะว่าถ้าเราใช้ Reactions for Google Meet เนี่ย ทั้งฝั่งที่เป็นของนักเรียนและฝั่งที่เป็นของคุณครูจะต้องติดตั้งตัวส่วนขยาย Reactions for Google Meet เหมือนกันนะคะเพื่อจะได้ทั้งสองฝั่งจะได้สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกันได้ พร้อมแล้วก็เชิญไปชมการสาธิตการใช้งานได้เลยนะคะ เริ่มจากการติดตั้งส่วนขยายนะคะ ให้ไปที่ chrome.google.com ค้นหา ส่วนขยายว่า Reactions นะคะก็จะมีส่วนขยายที่ ให้เราได้ ใช้งานนะคะ ส่วนขยายตรงนี้นะคะ Reactions for Google Meet เนี่ยจะเน้นว่าจะเป็นส่วนขยายแบบเล็กๆนะครับที่เอามาใช้งานนะคะเพื่อเน้นการปฏิสัมพันธ์ระหว่างคุณครูกับนักเรียน เพราะฉะนั้นการติดตั้งส่วนขยายอันนี้ก็ทั้งคุณครู และฝั่งของนักเรียน จะต้องติดตั้งส่วนขยายที่โครมของทั้งสองฝั่ง นะคะ เพื่อที่จะได้สามารถที่จะสื่อสาร การทำกิจกรรมปฏิสัมพันธ์กันได้ นะคะ อันนี้ก็เพิ่มในโครม เมื่อติดตั้งแล้วก็จะ ปรากฏไอคอนของ Reactions for Google Meet อยู่บนตรงนี้นะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปทดลองใช้งานกันใน Google Meet เลยค่ะ เมื่อเข้ามาก็จะ เห็น ไอคอนการใช้งานนะคะ ก็จะมีอยู่แค่ 3 ไอคอนนั่นเองนะคะ ทางซ้ายมือสุดเนี่ยจะเป็นตัวอีโมจิแสดงความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะคะ ตัวที่2เนี่ยจะเป็น ไอคอนที่ยกมือนะคะ เป็นการยกมือขึ้นนะคะ ไอคอนตัวที่3เนี่ยจะเป็นตัวการตั้งค่า นะคะ การตั้งค่าเนี่ยก็ ตรงแถบบนสุดเลยเนี่ย การตั้งค่าก็จะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับสีผิว นะคะ เกี่ยวกับสีผิว หรือรูปแบบของ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะที่สำคัญนะคะ ที่สำคัญที่จะทำให้คุณครูและนักเรียนไม่พลาดการติดต่อสื่อสารกันเลยก็คือ ตรงคำสั่งตรงนี้นะคะ ถ้าอยู่ในโหมดของ Turn on คือเราจะต้องคลิกเพื่อที่จะเลือกนะคะ จะทำให้ ดูจากนี้นะคะ ถ้าเราเปิดอยู่ในโหมดของ Turn on เนี่ย บางคนเนี่ยยกมือขึ้น ปกติในขณะที่ มีการนำเสนอ นะคะ เมื่อมีใครยกมือขึ้น ถึงแม้ว่าจะส่ง ไอคอนยกมือขึ้นเนี่ย เราก็จะไม่สามารถที่จะ เห็นได้นะคะ คือเราจะไม่สามารถเห็นในกรณีที่เมื่อมีใครยกมือขึ้นในขณะที่ เรากำลัง สอนหรือกำลัง present อยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเปิด โหมดตรงนี้นะคะ ให้เป็น Turn on นะคะ ถ้าเราเปิดให้เป็นโหมด Turn on นะคะ ก็จะทำให้ปัญหาที่เรามองไม่เห็นว่ามีใครที่ยกมือขึ้นระหว่างที่นำเสนอเนี่ย ปัญหานั้นก็หมดไป นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ระหว่างนี้ก็จะมีถ้านักเรียนเนี่ยมีการกดอีโมจิเข้ามาจากในเครื่องของนักเรียน ก็จะมาปรากฏใน หน้าจอของคุณครูได้ด้วย นะคะ ในทางกลับกันนะคะ คุณครูก็ สามารถที่จะ ส่งอีโมจิน่ารักน่ารักไปให้กับ นักเรียน อีโมจินี้ก็จะไปปรากฏที่หน้าจอของนักเรียนด้วยเช่นกัน ทีนี้กรณีของการยกมือนะคะ ถ้านักเรียนเนี่ย คลิกที่ปุ่มยกมือ คุณครูก็จะเห็นนะคะ ในขณะที่อยู่ในโหมดของ อยู่ในโหมดของการ ประชุมอยู่นะคะ ก็สามารถที่จะเห็นว่า ในที่นี้มี SRP เนี่ยได้ยกมือขึ้น คุณครูก็จะได้รู้ใช่ไหมคะ คุณครูก็จะได้ อาจจะมีข้อสอบถามหรือคุณครูก็จะต้องมาแล้วก็อาจจะ พูดคุยกับนักเรียน คนนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้บอกว่านักเรียนมีปัญหาอะไร วิธีการก็อาจจะ เราก็อาจจะมาพิน หน้าตาของนักเรียนให้เป็น แทนที่จะพิน หน้าตาของครูอยู่เราก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นพินหน้าตาของนักเรียนเพื่อเราจะมา ปักหมุดไว้ว่าให้นักเรียนเนี่ยจะให้คนไหนเป็นคนที่พูดเราก็สามารถที่จะมาควบคุมการ ทำงานตรงบริเวณตรงนี้ได้นะคะว่าให้ SRP เนี่ย มีข้อสงสัยอะไรให้พูดเมื่อเขาพูดเสร็จนะคะเราก็ ปิด คำสั่งตรงนี้ไป เราก็จะเปลี่ยนการควบคุม ทีนี้ในกรณีที่ถ้าเราอยู่ในห้องประชุมอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าทั้งสองฝั่งก็จะมองเห็นกันใช่ไหมคะจะมองเห็นอิโมจิของแต่ละฝั่งฝั่งนักเรียนทั้งฝั่งของครูก็จะมองเห็นกัน แต่ในกรณีที่ถ้าคุณครูเป็นผู้นำเสนอแล้วระหว่างที่คุณครูนำเสนอ เกิดนักเรียนเนี่ยมีข้อสงสัยแล้วก็ยกมือขึ้น ปกติ คุณครูจะไม่สามารถมองเห็นได้ แต่ณเมื่อกี้เราเซตตรงนี้ไว้แล้วนะคะวันย้ำนะคะว่าตรงนี้ถ้าต้องการให้เตือน ต้องเปิดเป็นโหมด Turn on ตรงนี้ต้องแสดงคำว่า Turn off เพราะฉะนั้นทั้งเครื่องของคุณครูและเครื่องของนักเรียน ก็ต้องเซตตรงนี้ให้เหมือนกัน นะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติกรณีที่นักเรียนเป็นผู้นำเสนอ คุณครูเกิดมีข้อสงสัยคุณครูยกมือขึ้น ถ้าเรียนไม่เซตตรงนี้ไว้นักเรียนก็จะไม่รู้นักเรียนก็นำเสนอไปเรื่อยๆนะคะคุณก็จะไม่รู้ว่ามีคุณครูหรือมีเพื่อนคนอื่นๆเขามีข้อสงสัยในการนำเสนอบ้าง นะคะย้ำตรงนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตการนำเสนอ เดี๋ยวขอนำเสนอหน้าต่างแล้วกันนะคะจะนำเสนอที่ หน้าต่าง Meet นะคะ คุณครูก็ นำเสนออันนี้ยกตัวอย่างเป็น เว็บไซต์ของโรงเรียนสุราษฎร์วิทยานะคะ ระหว่างนี้ถ้าสมมุติว่านักเรียนเนี่ยมีข้อสงสัยแล้วก็ยกมือขึ้นนะคะ ขณะนี้อยู่ในโหมดการนำเสนอ แต่ก็จะมีป๊อปอัพแจ้งมาว่ามีนักเรียนเนี่ย ยกมืออาจจะมีข้อสงสัยอะไรบางอย่าง ถ้าเป็นแบบนี้ ขณะที่คุณครูสอนคุณครูอาจจะสลับหน้าต่างมานะคะ ในเวลาที่เหมาะสมคุณครูก็สลับหน้าต่างมาแล้วมาเช็คว่า มีนักเรียนที่เขามีข้อสงสัยเนี่ยเขามีข้อสงสัยอะไร ในทางกลับกันนะคะ ตอนนี้คุณครูขอหยุดการนำเสนอก่อน เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยเป็นผู้นำเสนอนะคะ ในกรณีที่ เห็นไหมคะ นักเรียนเป็นผู้นำเสนอ ในกรณีที่เห็นไหมคะ นักเรียนเป็นผู้นำเสนอ นักเรียนเป็นผู้นำเสนอ ระหว่างที่นักเรียนนำเสนอ คุณครูก็ อาจจะ หรือเพื่อนคนอื่นๆ ก็อาจจะมี ข้อสงสัยก็จะยกมือ ก็ถามเข้าไป นะคะ ตัวเราเนี่ยเห็นว่าเรา ยกมือใช่ไหมคะ แต่ผู้ที่นำเสนอเขาไม่รู้ แต่ด้วยการที่เรา set up ย้ำว่าที่เราติดตั้งเซตค่าตรงนี้ไว้ ก็จะทำให้มันจะเกิด pop-up ขึ้นมา แล้วบอกว่ามีผู้ที่ยกมือ อยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็คือที่ อยากจะนำเสนอว่า ในการใช้ตัวส่วนขยายตัวนี้ก็อยากจะให้คุณครูเนี่ยได้นำมาใช้ ประกอบในการจัดกิจกรรมการสอนโดยใช้ Google Meet สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสาธิตการ ใช้ Reactions for Google Meet เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ในห้องเรียนไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ KruKitima ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ